อ่าสวัสดีครับและนี่คือรายการ DayEfforts นะครับ อ่าวันนี้เราก็จะมาขุดขุดเพชรกันนะครับวันนี้เราก็อยู่กับคุณแมวนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
จะได้ยินเสียงมึงไหมวะเนี่ย เดิน
ไม่รู้
เรามีเอ็กซเรย์ครับ
<laughs> กูไม่มีคนเดียวครับ
แล้วแล้วจะเปิดให้คนเขาดูทำไมวะ
มึงไม่ต้องเปิดหรอกครับ มึงเปิดแป๊บเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดินมาหากูที่ กูเจอ redstone redstone แม่งก็มีหลายชุดละ พอมึง
เนี่ยช่องเนี้ยมีโคตรเยอะเลย
ไหนอะ
ไอ้ทำ
ตรง
โหลืมไปว่าหยิบไฟมา เฮ้ยเดี๋ยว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  หายไปไหนวะ
ต้องไหน
เฮ้ย แมวขุดไปตรงช่องนี้
อ่ะ
ช่องนี้ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเขาจะมาทางนี้มันมีหลายทาง
ต้องไหน ลงไปเรื่อยๆเลยเหรอ ข้าไปทำชุดเกราะเพราะข้าจะลงนรก
เออเอาด้วยเดี๋ยวลงนรก ไปบวกกับแก๊สยักษ์
วัดกูไม่เห็นเลยเหรอ
มันไปไกลอยู่นะเฮ้ย ใกล้ถึงแล้วอะ
เหรอ
เนี่ยเจอยัง
เห็นแล้ว มันอยู่ตรงพื้นนี่เอง เจ้าซ่อนอะไรดีขนาดนี้ เอ้ยได้แล้วเว้ย ได้ยี่สิบหกอันละ
ตรงนี้
เราจะชุดเกราะกัน
เออ เอออย่าบังอย่าบัง
เอ้ยขุดไปเถอะไอรอน
โอ้โหไม่เอาไม่เอาไดมอนด์
พีท พีท พีทพีทพีท
เพ ชรเพชรต้องเป็นของข้าเป็นของข้าเป็นของข้าเอื้ออ้าวโดนแย่งเอ้าเราได้ด้วยว่ะ ได้มาหกก้อน
มึงได้กูไม่ได้เลยสัตว์
นะมีอีกไหม ทำไมมันอยู่ห่างกันจังเลยเนี่ย
ไม่รู้
ไม่มีใกล้ๆเลยเหรอข้างบนมี creeper ยืนอยู่แล้วสเกลเอ้ยตรงนี้มันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นถ้ำหรือเปล่าผีเต็มเลย
แม่งเลย
กดต่อไป
ถ้ากูขุดทะลุเนี่ย
เฮ้ยลืมมองเอ้ยนี่ไงว่าแล้วมันหายไปไหนกลุ่มหนึ่ง
ก๊อตให้กูเถอะ ได้เยอะแล้วมึงค่อยหาใหม่ก็ได้ กูไม่มีเอ็กซเรย์
เจอละ โอเค
เออเสียงใสขึ้นว่ะ
อะไรเสียงใส่ขึ้น
เสียงแกแหละ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวไปเตรียมพร้อมไปเอา ไหนวะเดี๋ยวเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไปนรกก่อน
แล้วทำ เราไปด้วย
ทำไมไอ้ไอคนที่เราไปเล่นรหัสแท้มันต้องเป็น skin ด้วยวะเนี่ย
จะรู้กับมันไหม เอ้ยหานักขึ้นไม่เจอทับโฮมแม่งเลย เออเร็วขึ้นว่ะกอด
หนึ่งสอง
ข้าจะตาย ถ้าทำกินขนมปัง
เฮ้ยต้องขุด obsidian เพิ่ม
เอ้า
ไม่พอจริงด้วยคิดว่าจะพอ ไม่เป็นไร
โอ้ก๊อตแม่งเย็ด
ปิดประตูให้ด้วยนะ
อ่าอ่า กล้องคาบของกันเลยเว้ย ตอนแรกเราก็คาบชุดเกาะ
ไม่เป็นไร
ได้หมวกมาแล้ว
อ่าต่อจากนี้ให้ท่านผู้ชมทุกคนเรียกผมว่ามิสเตอร์ซูชินะครับ ทำไมต้องเรียกวะ
ฮะ
ไม่รู้ทำไมต้องเรียก
เรียกทำเพื่อ
จะรู้หรือ เอาเป็นว่า โอ้ยไม้ทิ่มตา
เย็ดได้ชุดเกาะแล้ว อุ้ยไปแล้วก็จะรวยแล้ว
Diamond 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 ตรงนี้มีก้อนเดียวแต่เราไม่เอา โลภมากมักเฮ้ยทำไม creeper มันเหมือนเห็นเราเลยวะ
สงสัยมันเอ็กซเรย์
โอ้ยมันเห็นจริงๆด้วยเห็นแล้วเจอแล้วเอาไปกินน่ะ ระเบิดเหมืองให้หน่อย เยี่ยม
นาทีมันเปลี่ยนเป็นวินาที
เราจะตามล่าเพชร ตามล่าเพชรสุดขอบสุดขอบฟ้า
กูหามรกตไม่เจอสักที
ทำไมมีซากซอมบี้อยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็กูโยนไว้ไง
เหรอ
เออแม่งลบของส่ง กูเก็บเพชรก็ไม่ได้เก็บ
ตรงนี้มีลาปิส
อยู่ อยู่ไหนอ๋อผิดทาง
อยู่ในเหมืองตรงที่เดิมอ่ะ
ที่เดิม โพเตโต้แล้วเปล่าที่เดิม
อ่าเฮ้ย
กำลังวิ่งไป สักครู่นะ
มีเอ็กซเรย์กันหมดบ้านหมดเมืองเนี่ย
นี่พาขุดทะลุทะลวงมากครับ
อ่าตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นเอามืดมืด
อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย
มองไม่เห็นข้าหรือ
เห็นชื่ออยู่หรือว่าไปไม่ได้เพราะกูหาทางเข้าไม่เจอ มีขุดให้กูงงใช่หรือไม่ อ่าเห็นแล้ว
เย่ ขุดเพชรแล้ว มีต้อง
โอ้
ชนกำแพงอีก
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย อันนี้
ยังกับเขาวงกตเลย
เขาวงกตจริง
สแกนหา
ๆมึงอยู่ไหนอ๋อ
มองไม่เห็นใครเลย
เจอก่อน พวกที่มึงมาขุดไว้
ไปผิดไปผิดทางหรือเปล่า
เฮ้ย
มาทางเก่าที่เรามา
ฮะ
มาทางเก่าที่เรามาขุดตะเกีย
ไปทางไหนวะกูไปไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
มันซับซ้อนขนาดนั้นเหรอ
โคตร กินข้าวกันเลย อร่อย
เอ้า
มันคือ
ขุดทะลุมาที่เดิม ใช่เปล่าวะใช่ด้วย
หายหรือเปล่าเนี่ย
ตืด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  คุณนูนจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
รัด
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
รัด
ฮะ
มึงไปอยู่ไหนสุดขอบโลกของมึงเนี่ย
อยู่ในเมืองแล้วเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว ดูแล้วไปทางไหน
บอกเห็นแล้วมาประมาณสามสี่รอบแล้วเนี่ย
นี่ไง อยู่จริงๆ จ้าเอ๋ที่รัก
ลาก่อน
เดี๋ยวเราเนี่ยไปทักเขา กูได้ชุดเกราะเพชรแล้วเลยไม่ต้องห่วงละ
ตรงนี้มีอะไรวะ ตรงนี้ โอ้ทำไมมันอยู่ไกลจังเลยข้างบนข้างบนมีน้ำ ข้างบนมีน้ำมี skeleton มี มี ที พี ไม่ได้
ก็แม่งเกรียนว่ะทีวีไม่ได้ครับ ไอ้สัสตอนนั้นยังทีวี
ทีพีไม่ได้ ต้องไป
เอาเหรอ
ไปยุ่งกับตัวเซิร์ฟหลักมันอะไม่เอา ขี้เกียจ
แล้วมึงเจอเพชรอีกแล้ว
ไม่ได้เจอหรอกกำลังไปหามันเนี่ยมันไกลไกล ดีไม่ดีอยู่ใต้ bedrock ด้วยซ้ำเนี่ย
อ้อง กูเจอ iron เลย ไปทำพันมัน
โอ้โหมีทั้งซ้ายทั้งบน
เฮ้ยกูขอข้างบน
ลืม ลืมลืมติดไฟ โอ้เอ็กซเรย์แล้วสว่างสว่าง
ขอข้างบน กูขอข้างบน ก็กูขอข้างบน
ข้างบนใช่ไหม ถ้าข้างบนตรงไปอีก
อ่า
เราข้างล่าง
ข้างบนตรงไปอีกทีอะไรอะไร
เออ ขุดตรงไปอีก
กี่บล็อก
ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะอยู่ซ้ายๆหน่อยเดี๋ยวบอก
อ่าอ่า โอ้ยนี่มันช้า
bedrock จริงด้วย bedrock จริงๆด้วย อย่า diamond diamond
ยังเนี่ย
เดด diamond
ฮะถึงยัง
อะไรนะ
ถึงยัง
แป๊บแป๊บ เดี๋ยวดู เฮ้ยเลยเลยอยู่นี่
แน่ โว้ว สามก้อนสี่ก้อนห้าก้อน
รู้สึกว่าใต้บ้านเราเนี่ยเอ้ยดับไฟทำไมวะ ใต้บ้านเราจะจะใหญ่มากเลย
โคตรคุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์มาก
มีตรงไหนอีกวะ
โอ้ยแหลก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 
มันจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
วัด
โอ้ตรงนี้โล่งไปหมดเลย
ไม่รู้
เอ้ย
ไอมอนหมดหรือยัง
diamond diamond อยู่ตรงไหน หา diamond ตรงนี้มีเม็ดเดียวเอง
เอามากูขุดเอง
มันมีหรือว่าไอเม็ดที่มันกวนตีนวะ นั่นไงจริงด้วย
ไม่กวนตีนใช่ไหม
ฝังอยู่ใต้ bedrock
กวนตีน
ระเบิดกี่ชาติก็ไม่แตก
เอ้ย
ตรง
แอบเว้ยถ้าเกมหมด
ตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่งใต้ bedrock ทำไมมันต้องมาอยู่ใต้นั้นเลยวะเนี่ยเราเอ้ยนี่ขุดได้โอ้โหนี่ มีช่องโหว่ตรงนี้ตรงนี้เขายืนอยู่เนี่ย
ไหนวะ
มีช่องโหว่
พูดไง
นี่ข้างใน
อ๋อพระเจ้าเม็ดเดียว เก็บได้ไหมเนี่ย
เฮ้อเฮ้อ
ได้อยู่
สมาคมคนถือเพชร
สมาคมคนชอบกินเพชร
แต่เราจะไม่เกรียนขนาดเปิดแอดมิน ขนาด เราจะไม่เกรียนขนาดนั้นเราจะขุดด้วยความพยายาม พยายามจริงๆเปิดเอ็กซเรย์เนี่ย
พยายามด้วยหมอเอ็กซเรย์
ขุด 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 ขุด
อืม โหน่าขุดไปทำไฟมาก
อืมเฮ้ย diamond diamond
ทำไง
อ้าวหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อันหนึ่ง
ใต้เบนล็อก
อยู่นี่อันหนึ่งเออแล้วก็ขุดดินออกแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง เยี่ยม เย่ขุดละ
โอ้ยแหลก
ขุดละ
อ้าวกูโดดทำไมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปขุด obsidian ก่อน
ปะ
มันนาน เครื่องใน
เสียงใครครับ
ฮะ
เสียงใครวะ
คนในบ้าน นานกว่าจะทำใจ เอ้าไปทางไหนวะ bedrock
อ๋อเป็นไอ้แหลมมึง
ตอนนั้นขุดไปตรงไหนอะเจออันนี้แหละ นี่ไง ไหนว่าบ่อน้ำร้อนขนาดใหญ่ จำได้ว่าเจออยู่
เมื่อเจอบ่อน้ำร้อนขนาดไหนเฮ้ยกูเจอบ่อน้ำร้อน ร้อน
นี่มันนี่ เดินมาหาเนี่ยจะเจอ จะเจอบ่อน้ำร้อนขนาดใหญ่
เนาะ
ส
มึงเกรียนเลย
สามารถลงไปอาบน้ำเล่นได้นี่เลยครับ เจอแถวเนี้ย
หยุด วัด
มัน
อยู่ที่ไหน
อืมลาวา บังสมิธเลย
บังอะไรพี่ พ่อกูบังหายตัว
ไหลหลังเหรอ
หาย
อืมตรงนี้ก็มีบ่อเล็กเอ้ยแหลกแหลกกระตุกกระตุกกระตุก กระตุกอย่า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 กระตุก
พีท
เออ
กูเจอลาพีท เอาหล่นลงลาวาหมดเลย
เจอฐานเว้ย ไม่เอา
เราไปหาสปาวเกิดของซอมบี้กันเถอะ
diamond อยู่ตรงนั้นหนึ่งอัน แล้วนี่บันได บันได iron ถ่าน diamond หนู ตรงนี้มี diamond เยี่ยม เอาขุด ขุดไม่ได้
เจอ
มันเป็นโซน
บ่อน้ำร้อน โอ้ยทำไมแหลกอย่างนี้วะ
<laughs> ตะกี้กระตุกเข้ามาตรงนี้แล้วกระตุกเลย
เออนั่นแหละ
โอ้ตรงนี้
แม่งตอน
เอ้ย มันอยู่ข้างลาวา
จริงอ่ะ อย่าไปเว้ย
มันคงเดี๋ยวแล้วขุดออกอีกช่องหนึ่งก่อนเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวมันทะลุออกไปแล้วซวยเลย
โอ้ย แหลกนี้วะ เยี่ยม
เฮ้ย ถ้ำ เอ้าเป็น
เดี๋ยวทำ
อุโมงค์ลงมาเฉยเลย
เฮ้ย สำรวจ
ทองนี้
สำรวจ
ตรงนี้มี diamond ข้างๆ ข้างๆ iron เนี่ย
เหรอ
เฮ้ย ข้างๆ redstone นี่ไง จะอ่ะ ขุดไป
เดี๋ยวกูเก็บเอง
อ๋อตรงนี้มีทอง เฮ้ย creeper ไม่อยากเจอแกออกไป ไม่อยากเจอ ไอ้พวกสังคมไม่ครบ ไอ้หน้าบึ้ง
ตั้นไงเลือดสาดไปแล้วมั้งมึง
เลือดสาด เลือดสาดตามทาง
โลหิตไหลเป็นทาง
มันไหนวะ
ทำอะไรอยู่
ตรงนี้มีกลุ่มใหญ่ เอ้า ปักไม่ได้อีกแล้ว
ลาพีส
โซนใครวะเนี่ย
ไอรอน
เราอยู่ใต้สปาวแน่เลย ขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ ปักไฟก็ปักไม่ได้
ก็
ฮะ
ไปขุดออกซิเดียมก่อนนะ
อ่ะ เออ ขุดมาเยอะๆเลย
อยู่ไหนกันเนี่ย
ตรงนี้มีถ้ำ
น้องทำไมพีพีไม่ได้วะ
เอาเพชรไปกิน ลิ้มรสเพชร ลิ้มรสเพชร
โอ้โหกระดูกซะ ไอสัตว์โหดเกินไปไหม
ใครวะ ผีหัวขาด เจอผีหัวขาด เออ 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 เออ
ว่ามีหีเหรอ เอ้ยไม่ใช่หีมีหัว
มัน texture pack ไม่มีหัว
ของกูก็ใช้แค่แพ็กเดียวมึงเลย
เห็นเป็นผีหัวขาด ต้อง
เฮ้ยกูว่าผีมีหัว
แล้วมีตรงไหนอีกวะ
ว่าผีมีหัวว่ะ
แล้วก็มี
เฮ้ยเราเจอบ่อน้ำพุร้อนอีกแล้ว
อืม เอาโอ้ยหิวกินกิน
ไหนเป็นทาง
เดี๋ยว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  นี่เขามีเทคนิคนินจาเอาโดดไม่ได้ <laughs> โดดไม่ได้
กากไง ไปดิ กากเอ้ยเทคนิคนินจาตัวเทพมึง
กดน้ำละ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไอรอนเลยไม่ต้องกลัว
ตกใจหมดเลย
ตายแล้วเฮ้ยขนมปัง ไม่ได้ไอ้เหี้ยก๊อตเก็บหมดเลย ฆ่าซอมบี้แล้วได้เงินเยสเค กูเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยหนาว
เราไปขุด obsidian กันก่อน
มึงหาให้กูเถอะ
เฮ้ย
อะไร
แป๊บหนึ่ง
มรกต มรกต อยู่ไหนละเฮ้ยไอ้เหี้ยก๊อตหาย
นะ กว่าจะทำใจโอ้ได้ประตูแล้วครับ
ก๊อตอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้าน
ฮะ
อยู่หน้าบ้าน
ไปทำแปะอะไรวะ
ได้ละ ประตู
ทำอะไร
ไปเนเธอร์
เฮ้ยทำไงวะจริงมึงไปยัง
ยังไม่ได้ไป
ไปกันนะ
ทำชุดอยู่
เนาะกูก็ใส่ชุดเหมือนกัน ทำกองเก็บของเอ้ย
<laughs> ทำอะไรถึงจะเหมาะวะ
รอกูก่อน เฮ้ย
เก็บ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 พวกแกยังไม่จำเป็นตอนนี้เก็บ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 
ก็เก็บเหมือนกันเฮ้ย กระตุกตุกเฮ้ยเอาไม้ไปด้วยเผื่อได้คราฟอะไร
คราฟชุดเกราะกัน
เออ กูได้แล้วชุดเกราะ
diamond อ่า diamond diamond เหลือกางเกง
ชุดเกราะ
โอ
เว้ย้
diamond เย้มีชุดเกราะแล้วที่เหลือ
เฮ้ยเอา diamond ไปด้วยดีกว่าเผื่อได้คราฟไม้ไปด้วย
เฮ้ยทำผิด
iron ก็เอาไปด้วยนะ
เอาไปทำไม iron
ไม่รู้เอาไปก่อน เอาเผื่อเอาก็เอาไปเผื่อจะเกิดเหตุฉุกเฉินไงถูก อย่างนี้กูต้องคราฟดาบใช่ไหมเนี่ย
อ่า ดาบมีแล้วเนี่ย
ดาบกูได้แล้วนี่ดาบได้แล้วดาบได้แล้ว เอาทำที่ขุดเนี้ยที่ขุดที่
เอา iron เป็นที่ขุดเนี่ย โอ้ย
พวกกูไม่ได้เก็บนะของหาย
ฮะ หาได้ไง ใน Nether มันไม่อันนี้นะ
มันขุดอะไรได้เหรอ
เฮ้ยทุกคนเตือนอะไรไว้ก่อน ถ้าเข้าไปใน Nether เนี่ยตายแล้วของตกนะ
ตกเหรอ
ตกสิ เตรียมเตรียมชุดเกราะไปดีๆเลย เตรียมไปหนา
ไดมอนด์ พ่อของดานะ เฮ้ยกูเก็บ iron ดีกว่าไม่ปลอดภัย diamond ด้วย
ๆเก็บให้หมดเลย เหลือไว้แค่ไฟกับของกินพอ แล้วก็ดาบ เอาไว้โต้โต้ตอบ
เฮ้ยมีของกินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูไม่มีของเอาไปเผื่อกูอีก
เอาของ เอาของกินก่อน
เอาไปเผื่อกูด้วยนะ
อ่า
มาพร้อม
อ่ะไป Nether กัน
ยู่ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
รอนะฮะ
รอคุณซิปเขาก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
ทำไมคลิปมันยาวอย่างงี้วะเนี่ย ถ่ายมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะ โอเค เดี๋ยวไปต่อ